โอ๊ย ร้อนก็ร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย แค่ดินตรงนี้ ทำไมต้องขุดให้วุ่นวายขนาดนี้ ไปซื้อผักที่ตลาดกินง่ายกว่าไหม
ตามหลักวิทยาศาสตร์ ดินตรงนี้ค่า pH ไม่น่าจะปลูกอะไรขึ้นนะ มันแห้งแล้งเกินไป
บ่นน่ารีบขุดจะได้รีบกลับ
เดี๋ยวนะ เจออะไรบางอย่างทุกคนมาดูสิ
ว้า
ไหน
ว
อะไรอ่ะ ฮะ ห่อผ้าเก่าๆเหรอ
ดูสิ ดูสิ
ดินเหรอทำไมคนสมัยก่อนต้องห่อดินไว้ดีขนาดนี้ด้วย ใบมอนแกทำอะไรเนี่ย น้ำหกใส่ดินหมดเลย
ตายแล้วใบหม่อนเธอเห็นไหมน้ำหกใส่หมดเลย ส้ม ใบหมอนใบหมอน แก้วตา แก้วตา นาฬิกาหยุดเวลา พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่ที่ไหน หรือว่าเราจะทะลุมิติย้อนเวลาเหมือนการะเกดในละคร
เฮ้ย ดูนั่น
เพื่อนแป้ง
เราไปดูกันเถอะ
แป้ง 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 แป้งเอ็งเป็นอะไรมากไหม
พวกเจ้าเป็นใคร
เพราะข้าคือเพื่อนเจ้าไง
ไม่ไม่ ตอนนี้ข้าสึกอบร้อน พี่น้องข้าใจสิ้น เหลือเพียงข้ากับพื้นดินตรงนี้ ข้าคงรักษาไว้ไม่ได้แล้ว
ก็แค่ดินตรงนี้เองแป้ง ให้เขาไปเถอะ เราหนีไปตั้งหลักที่อื่นที่มีร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เจ้าพูดอันใด ดินก็เถอะเจ้าคิดว่ามันไร้ค่าหรือกว่าจะเป็นพื้นดินให้พวกเจ้าเหยียบ พ่อข้าพี่ข้าเอาเลือดเท้าไว้กี่หน เอาสุโขไว้กี่ร่าง เพื่อให้ดินนี้ยังเป็นของไทย เพื่อให้ลูกหลานอย่างพวกเจ้ามีที่ซุกหัวนอน ปลูกข้าว สร้างบ้าน
พวกเราเข้าใจแล้ว
แต่ข้าหมดแรงแล้ว ข้าคงปกป้องดินก้อนสุดท้ายนี้ไว้ไม่ได้
แป้งแป้งแป้ง พวกเราก็ช่วยเพื่อนแป้งไม่ได้นะ
แต่เราไม่มีอาวุธนะ
นั่นไงอาวุธ และเรายังมีความหวังในแก้วตา เธอเปิดรูปในแท็บเล็ตให้เพื่อนแป้งเขาดูสิ
ดูสิเพื่อนแป้ง ในอนาคตอีกหลายร้อยปีข้างหน้า แผ่นดินที่เพื่อนแป้งปกป้องอยู่ตรงนี้ มันกลายเป็นโรงเรียน เป็นบ้าน เป็นที่ที่พวกเรามีความสุข
สิ่งที่เพื่อนแป้งทำมันไม่สูญเปล่านะ
พวกเราสัญญาว่าจะดูแลดินก้อนนี้ต่อจากเพื่อนแป้งเอง
แล้วก็นี่ เรามีเมล็ดพืชติดมา ถ้าดินนี้ยังอยู่ เราสัญญาว่าจะปลูกให้มันงอกงามเลย
จริงรึ บ้านเมืองข้ายังอยู่ ลูกหลานข้ายังอยู่ ข้าจะสู้เพื่อส่งมอบดินนี้ให้ถึงมือพวกเจ้า ข้าสู้ด้วย จงกลับไป ไปดูแลแผ่นดินของเจ้า
พวกเราฝันไปเหรอเนี่ย
มือยังเปื้อนดินอยู่เลย
ไม่ใช่ฝันหรอก แต่พวกเราสัญญาว่า พวกเราจะปกป้องผืนแผ่นดินนี้ตลอดไป
ใช่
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 พวกเราจะปกป้องพื้นแผ่นดินนี้
ค่า pH อาจจะไม่ดี แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยพรวนดิน และใส่ใจมันต้องปลูกได้สิ
ลุย
ดินก้อนเดียวอาจดูไร้ค่าในสายตาใครบางคน แต่สำหรับพวกเรา มันคือลมหายใจ คืออดีต คืออนาคต และคือชีวิต พวกเราสัญญาว่าจะมุ่งมั่นทำหน้าที่ของเด็กนักเรียนให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนบุญคุณแผ่นดินที่บรรพบุรุษเสียเลือด เสียเนื้อ ให้พวกเราได้มีแผ่นดินอยู่